ครับต้องกล่าวสวัสดีนะครับและขอต้อนรับ ผู้รับใช้พระเจ้าผู้ที่รักการอธิษฐานผู้ที่เป็นนักรบฝ่ายวิญญาณทุกท่านนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่เราได้เข้ามาเพื่อรวมใจของเราในการอธิษฐานอวยพรประเทศไทยนะครับและวันนี้ก็เป็นเสาหลัก ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าศาสนาวัฒนธรรมนะครับเป็นสิ่งสวยงามซึ่งไม่สามารถทำให้หายไปได้จากประเทศไทยนะครับ วัฒนธรรมไทยก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม นะครับแต่ว่าหลายครั้งที่เราก็รับเอาวัฒนธรรมต่างประเทศนะจนวัฒนธรรมไทยหายไปก็มีนะครับวัฒนธรรมไทย อยู่ในจิตใจของคนไทยเมื่อก่อนนะครับเด็กๆก็จะเป็นคนที่ยกมือไหว้เป็นคนที่มือไม้อ่อนนะครับเดี๋ยวนี้หายากมากนะครับที่เด็กๆจะมือไม้อ่อนนะครับ แล้วก็ศาสนาก็จะช่วยขัดเกลาจิตใจนะครับให้ คนเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เข้ามาเพื่อ อธิษฐานในเรื่องของศาสนาและวัฒนธรรมแน่นอนครับผมจะมุ่งประเด็นไปที่การที่เราอยากเห็นคนไทยเชื่อพระเจ้า เราอยากเห็นคนไทยไม่มีอะไรเปลี่ยนประเทศได้นอกจากพระเจ้าจะเปลี่ยนประเทศและคนในประเทศเชื่อพระเจ้าพระเจ้าจะสามารถเปลี่ยนประเทศได้พี่น้องประเทศสิงคโปร์ประเทศเกาหลีนะวันนี้ประเทศเขาพัฒนาและเดินไปข้างหน้าเพราะเขาเชื่อพระเยซูคริสต์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในหัวข้อของศาสนาและวัฒนธรรมเราจะเน้นไปที่เราอยากให้คนไทยนะเชื่อพระเจ้าให้มากที่สุดนะครับเรามีแผนชาติที่จะบอกว่ามีคริสตจักรทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ในขณะเดียวกันก็ควรจะมีการประกาศเพิ่มเติมด้วยประกาศข่าวประเสริฐด้วยนะไม่ใช่ทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านก็คริสเตียนคนเดิมๆก็เวียนกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ <laughs> เอาล่ะเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้องเผื่อเรื่องของ ศาสนาและวัฒนธรรมเราอยากเห็นคนไทยเชื่อพระเจ้าให้มากที่สุดคงจะไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เริ่มต้นจากเยรูซาเล็มจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกเพราะฉะนั้นพี่น้องขอหัวใจแห่งการประกาศให้กับพวกเราดีไหมครับ ขอหัวใจแห่งการประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าไปสู่ คนไทยนะเราอยากเห็นคนไทยเชื่อพระเจ้านะเราก็เพื่อพระเจ้าจะสามารถเปลี่ยนประเทศได้นะครับข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราอธิษฐานกับพระองค์สำหรับประเทศไทย ในหัวข้อของศาสนาเราอยากเห็นคนไทยเชื่อพระเจ้าให้มากที่สุดและวันนี้เราขอหัวใจแห่งการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความจริงทรงเป็นทางรอดข้าแต่พระเจ้าวันนี้ให้เราที่จะไม่ละอายในเรื่องของการบอกเล่าข่าวประเสริฐให้กับคนในครอบครัวของเราได้ยินได้ฟังบอกเล่าข่าวประเสริฐให้กับเพื่อนๆของเราได้ยินได้ฟังข้าแต่พระเจ้าให้เราเริ่มต้นจากคนใกล้ตัวไปสู่คนไกลตัวจากคนที่รู้จักไปสู่คนที่ไม่รู้จักวันนี้ขอหัวใจแห่งการที่เราจะไม่อยากเห็นคนหนึ่งคนใดต้องพินาศไปลงบึงไฟนรกไปพระองค์เจ้าข้าและแน่นอนเราอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงพระเจ้าเรารู้ว่ามีวิธีเดียวที่จะทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในความเจริญก้าวหน้าคือการที่พระเยซูคริสต์ทรงอวยพรข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอหัวใจให้กับ พวกเราที่เชื่อพระเยซูในการที่เราจะมีหัวใจในการห่วงใยผู้คนและห่วงใยประเทศไทยที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐเราจะไม่กลัวเราจะไม่อายเราจะเห็นการประกาศเป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่สำคัญข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขออธิษฐานเริ่มต้นหัวข้อศาสนาด้วยการที่เราอยากเห็นคนเชื่อพระเยซูให้มากที่สุดข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำเราด้วยเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องศาสนาเป็นส่วนที่ขัดเกลาจิตใจของผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ดีว่าคนมีจิตใจเมตตาก็มาจากคำสอนของศาสนาคนมีจิตใจช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็มาจากคำสอนที่ดีของศาสนาเพราะฉะนั้นเราอยากให้ ทุกๆศาสนานะครับถ้า ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ทะเลาะกันนะไม่ทะเลาะกันนะครับเพื่อ จะให้คนได้มีจิตใจที่ดีขึ้นนะครับไอ้ส่วนว่าจะมีวิธีในการให้เชื่อพระเยซูยังไงเนี่ยผมมั่นใจเหลือเกินว่ายิ่งคนเคร่งศาสนาเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นความแตกต่างของการนับถือศาสนากับการมารู้จักพระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อธิษฐานเพื่อเราจะไม่ทะเลาะนะบางคนไปประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยทะเลาะกันไปทะเลาะกับศาสนาอื่นศาสนาชั้นพระเยซูดีกว่าพระเจ้าของเธอนะก็ไม่มีทางนะครับงั้นวันนี้เราอธิษฐานเพื่อทุกๆศาสนาที่จะทำหน้าที่ของตัวเองในการเรียกว่า สอนนะครับคุณธรรมความดีในของตัวเองเพื่อให้หัวใจของคนในชาติเนี่ยนะครับมีความอ่อนโยนมีความเมตตามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีใจที่ดี พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราอธิษฐานเพื่อสำหรับทุกๆศาสนาในประเทศไทยพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นพุทธไม่ว่าจะเป็นคริสต์ไม่ว่าจะเป็นอิสลามเป็นศาสนาหลักๆที่ยังดำเนิน กิจกรรมทางศาสนาต่อไปพระองค์เจ้าข้าทุกศาสนาจำลงจิตใจของผู้คนให้เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอยากทำดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นคนที่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีจิตใจมีเมตตาเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปพระองค์เจ้าข้าวันนี้เราขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่าพระองค์มองข้ามศาสนาแต่พระองค์มองไปที่มนุษย์ทุกคนเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราศาสนาเป็นเพียงถ้อยคำเป็นเพียงเปลือกนอกที่คนรู้สึกว่าเราจะทำตามนั้นทำตามนี้แต่พระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาวันนี้ถ้าเราเชื่อในศาสนาใดให้ศาสนานั้นที่จะมีคำสอนที่จะให้ ข้อคิดที่ดีจะลงจิตใจพระองค์เจ้าข้าและเมื่อเขาแสวงหาคำตอบแสวงหาศาสนาเขาจะพบว่าความจริงแล้วพระเยซูคริสต์คือคำตอบของทุกๆสิ่ง อธิษฐานทุกเผื่อทุกๆศาสนาให้ผู้นำศาสนาทุกๆศาสนาที่จะ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการนำประเทศไทยไปสู่สันติสุขด้วยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับพี่น้องและกลับมาที่คริสตจักรนะทุกๆคริสตจักรนะครับเราอยากให้ทุกๆคริสตจักรเนี่ยนะครับงานหลักๆของเราคือการประกาศ งานหลัก ของคริสตจักรไม่ใช่ทำกิจกรรมนะครับไม่ใช่เลี้ยงเด็กนะฮะไม่ใช่ สังสรรค์สนุกสนานกันเองนะอยากให้ ผู้นำทุกๆท่านรู้ว่าภารกิจหลักของคริสตจักรคือการนำคนมารู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นขอหัวใจนะครับขอหัวใจให้กับทุกๆคริสตจักรในประเทศไทยที่จะรักและก็ห่วงใยให้ทุกๆคริสตจักรเนี่ยกลับมามีแผนการมีวิธีการมียุทธศาสตร์ในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับอธิษฐานเพื่อคริสตจักรในประเทศไทยด้วยกันนะครับที่จะเป็นแขนขาของพระเยซูคริสต์ที่นำคนมารู้จักกับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราอธิษฐานเพื่อทุกๆคริสตจักรในประเทศไทยที่จะ ลุกขึ้นในการประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าพระองค์ให้มีคริสตจักรเกิดขึ้นเพื่อให้เราประกาศนำวิญญาณสร้างสาวกนำคนมาและก็รับความรอดกลับใจใหม่พระองค์เจ้าข้าวันนี้ถ้าคริสตจักรหลงประเด็นเป็นคริสตจักรที่มีแต่กิจกรรมมีแต่การสังสรรค์มีแต่ความสนุกสนานขอพระเจ้าเมตตามีแต่รู้สึกว่าอยากอยู่กันเองขอพระเจ้าเมตตาให้เราเองไม่ลืมภารกิจหลักไม่ลืมวัตถุประสงค์หลักของคริสตจักรว่าพระเจ้าอยากให้เราเป็นแขนเป็นขาของพระองค์คือการนำคนมาประกาศนำวิญญาณและสร้างสาวกให้คนมารู้จักกับพระองค์มากขึ้นพระเจ้าขอใส่หัวใจให้เรา เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับพี่น้องเราอธิษฐานเพื่อเรื่องของวัฒนธรรม นะครับ วัฒนธรรมที่ดีกำลังหายไปนะจากประเทศไทย วันนี้เนี่ยนะครับขอ ให้ มีการ เรียกว่า รื้อฟื้นวัฒนธรรมนะครับคนที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนรุ่นเก่านะครับก็อย่าละเลยที่จะสอน ลูกหลานนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแทบจะสอดคล้องกันนะครับศาสนาวัฒนธรรมคนไทยเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเขาก็บอกว่า ต้องวัฒนธรรมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่วัดแต่วันนี้ถ้าเราเชื่อพระเยซูวัฒนธรรมส่วนใหญ่ควรอยู่ที่โบสถ์นะครับเพราะฉะนั้นอธิษฐานเผื่อให้วัฒนธรรมที่ดีของคนไทยนะครับพี่น้องคนไทยชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันหายไป นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอธิษฐานขอพระเจ้าให้คนไทยรักกันให้คนไทยมีเมตตาต่อกันให้คนไทยมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับหนักนิดเบาหน่อยผ่อน เรียกว่าอ่อน ให้อภัยซึ่งกันและกันนี่คือวัฒนธรรมที่ดีครับการช่วยเหลือการจุนเจือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้กลับมาในหัวใจของคนไทย นะครับอธิษฐานด้วยกันครับพี่น้องข้าแต่พระเจ้าในวันนี้เราอธิษฐานเพื่อสำหรับวัฒนธรรมดีๆที่หายไป พระองค์เจ้าข้าคนไทยเคยเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี คนไทยเป็นคนที่ใจดีคนไทยเป็นคนที่ชื่นชมยินดียิ้มเก่ง พูดเก่งมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีแต่วันนี้เนื่องด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมทุกอย่างรวดเร็วทุกอย่างบีบคั้นทุกอย่างแข่งขันพระองค์เจ้าข้าวันนี้เราขอวัฒนธรรมที่จะกลับคืนมาเราอยากเห็นคนไทยเป็นคนที่จิตใจมีเมตตาเป็นคนใจดีเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันผ่อนหนักผ่อนเบาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าวันนี้ให้วัฒนธรรมแห่งการช่วยเหลือกันวัฒนธรรมการให้อภัยกันกลับมากับประเทศไทยด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับพี่น้องและที่สำคัญนะครับขอให้คนไทยเนี่ยรักวัฒนธรรมไทย วันนี้คนไทย คนรุ่นใหม่ รักวัฒนธรรมของ K-pop นะของเกาหลีใช่ไหม คนไทยรุ่นใหม่จะไปชอบวัฒนธรรมของต่างชาติ นะงั้นวันนี้เนี่ยนะครับขอให้คนรุ่นใหม่นะครับที่จะรักวัฒนธรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีของคนไทยเรานี่แหละนะครับนะคริสตจักรเนี่ยก็ต้องมีเอกลักษณ์ในความเป็นคริสตจักรไทย นะครับเป็นคริสตจักรของคนไทยนะครับก็ เราขอพระเจ้าเมตตานะครับยืนหยัดในความเป็นคริสตจักรแบบคนไทยนะครับบางทีเราก็ไปยึดติดเอารูปแบบของประเทศนั้นเราอยากเจริญแบบประเทศนี้เราก็เอามานะครับก็วันนี้อธิษฐานเพื่อ การที่เราจะอนุรักษ์วัฒนธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมมีหัวใจอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีของคนไทยนะครับ บางอย่างดีบางอย่างดีก็ดีแต่เราต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีของเราไว้ด้วยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอพระองค์ให้เราเป็นคนที่รักวัฒนธรรมไทยมีหลายๆอย่างที่ดี ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแห่งการยกมือไหว้ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแห่งการขอบคุณไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหลายๆอย่างอาวุโสการที่เราเคารพผู้หลักผู้ใหญ่วัฒนธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรอนุรักษ์วัฒนธรรมแห่งการให้เกียรติผู้ใหญ่เป็นวัฒนธรรมที่เราควร รื้อฟื้นโปร่งเจ้าค่ะวันนี้หลายครั้งที่เราเองรู้สึกว่าโลกพัฒนาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ให้เกียรติผู้อาวุโสเราไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่เด็กๆรู้สึกว่าเขาไปไกลเขาเก่งโปร่งเจ้าค่ะแต่ว่าวันนี้ขอพระเจ้าให้วัฒนธรรมที่สวยงามกลับคืนมาในประเทศไทยด้วยเราอธิษฐานและเราพึ่งพาพระองค์สำหรับเรื่องนี้ด้วยกันพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักและพระองค์มีสิ่งที่ดีอยู่ใน ชีวิตของผู้เชื่อในพระองค์ทุกคนให้เรานำสิ่งดีเป็นแสงสว่างในประเทศไทยนี้ด้วยเราอธิษฐานสำหรับศาสนาและวัฒนธรรมด้วยกันขอพระเจ้าอวยพระพรประเทศไทยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับช่วงเวลาที่ผมเองได้เป็นพระพรนะครับให้กับพวกเรานะเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า จะ ได้พี่น้องจะได้รับพระพรผ่านคำอธิษฐานที่เราได้อธิษฐานทุกๆวันนะครับเผื่อซึ่งกันและกันและที่สำคัญคือเผื่อประเทศไทยและพี่น้องวันนี้อย่าลืมเผื่อคริสตจักรนะเผื่อคริสตจักรที่กำลังขับเคลื่อน พันธกิจของพระเจ้าในประเทศไทยด้วยนะครับขอมอบเวลาคืนให้กับผู้ดำเนินรายการต่อไปเลยครับ